วันนี้นะครับเราอยู่ในบรรยากาศนะครับทำบุญครบรอบบริษัทก่อตั้งครบรอบ 42 ปีนะครับ แล้วก็บรรยากาศอบอุ่นนะฮะขอบคุณพันธมิตรทุกท่าน ขอบคุณธนาคารทุกสีนะครับ ช่วยยอดขายให้เรา 1,287 คันในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ ร้านอะไรอู่ซ่อมรถนะครับ อู่สีและพนักงานที่รักทุกคน ยิ่งกว่านั้นนะครับ ลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ ที่มาใช้บริการกับเรา
ใช่ค่ะ ชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
อ๋อถุงไม่ได้เหรอ มันจะเหลือให้ใส่เหรอ เอาให้เหลือใส่กลับหน่อยดิ ก็เลยกินไม่เหลือเลยจะใส่ยังไงล่ะ นี่เยอะหน่อยลูกตอนนี้กับข้าวเหลือตอนนี้กับข้าวไม่เหลือเลย ฮะเอาเบียร์เปล่า
ไม่ครับผม
เอาเบียร์นะ
ไม่เอา
นี่ไม่ธรรมดานะครับนี่เสียผู้รับเหมานะ ตอนมาเสือพื้นหมอนใบนะไม่มีอะไรสักอย่างมีมอไซค์ขี่มีทองใส่มีแหวนไม่ธรรมดานะ ตอนนี้เรียกคุยไม่รู้เรื่องอะไร
ก็พ่อพี่เลยครับ
ต้องเรียกเสียเทือนเสียเทือน
พ่อพี่เลยช่วยผมเลยครับ
ผักติดหนวด
หวังว่าอาหารมื้อนี้จะอร่อยเพิ่มมากขึ้นจากเสียงพวกเรา
แล้วไม่อร่อยครับ บรรยากาศน่ารักนะครับอยู่กันแบบครอบครัวนะฮะอันนี้ทีมงานเราอู่ซ่อมสีร้านอะไรนะครับ แล้วก็ธนาคารที่รักนะครับ เฮียเห็นทุกคนมีความสุขเฮียก็มีความสุขเห็นทุกคนทานได้มีรอยยิ้มเฮียก็มีความสุขครับ